ไขมันพอกตับรักษาหายได้หรือไม่ หมออรพินหมอโรคระบบทางเดินอาหารและตับค่ะ ไขมันพอกตับสามารถรักษาได้อย่างแน่นอน หากท่านตรวจได้เร็ว พบได้เร็ว รักษาได้เร็ว การรักษายิ่งง่ายนะคะ ถ้าเกิดท่านยังไม่ได้มีภาวะตับอักเสบรุนแรง หรือมีภาวะตับแข็ง หายได้แน่นอนค่ะ เรามีเทคนิคต่างๆ มากมาย ทั้งในแง่ของการใช้ยาบางส่วน หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือรักษาร่วมกันเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยก้าวเข้าผ่าน ช่วงของการเป็นโรคให้สั้นที่สุด ความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง น้อยที่สุด และกลับเข้าสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดค่ะ ดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลไขมันพอกตับ มีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ หนึ่งเลย ทานอาหารแต่พอดี พอดีคืออย่างไร กินแค่หายหิวค่ะ ไม่ควรกินอาหารพลังงานสูง และควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปนะคะ นอกจากนี้ควรจะมีกิจกรรมในแต่ละวันเพิ่มขึ้น พยายามออกกำลังกายใช้พลังงานอย่างเหมาะสม ให้แคลอรี่ balance หรืออย่างน้อยกำไรจากแคลอรี่ค่ะ ยาหลาย ๆ ตัวหากไม่จำเป็นก็ไม่ควรใช้ และหากจะต้องใช้ก็ขอให้ใช้ตามข้อบ่งชี้ของการใช้ยาค่ะ หากท่านยังมีความสงสัยหรือมีความกังวลเกี่ยวกับโรคไขมันพอกตับ เรียนเชิญท่านได้ที่ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ